皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราพายเรือแล้วได้ของสุดโกงนะคะ เย้ ซึ่งตอนนี้มาเปิดใต้น้ำอีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยว จะตาย โอเค ซึ่งเขาบอกมาว่าถ้าเราพายเรือเนี่ย ประมาณคือพายไปประมาณ10บล็อกนะคะ เราจะได้ของที่โกงมากๆมา เริ่มจากการทำเรือก่อนเลยนะคะทุกคนตัดไม้สักครู่หนึ่งแล้วก็ทำเรือนะคะ โอเคได้แล้วไปทำเรือเลย <laughs> อุปกรณ์ไม่ต้องนะคะ เน้นทำเรืออ่ะโอเคไปพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหมคะมานั่งแล้วไม่รู้ละจุ๊บ ได้แล้วนี่เลยของที่แบบโกงของเขานะคะ ซึ่งเราน่าจะต้องสุ่มอีกใช่ไหมเออจริงด้วยนะคะอุ้ยนี่ติดคำสาปว่ะทิ้งไปเดี๋ยวค่อยไปทิ้งแล้วกันเนาะไว้ติดคำสาปเต็มเลยอ่ะไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะพายไปเรื่อยๆโอ้โหทุบเรือก่อนเฮ้ยเรือฉัน ลึกด้วยทุกคนทิ้งอะไรได้บ้างวะเอาคำสาปโอ้ไม่ใช่นี่ protection no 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 โอ้ช่างมันแล้วกันนะโอ้ยหรือว่าทิ้งดีวะอันนี้คำสาปค่ะโอเคสวยขึ้นมาตอนนี้เรามาเลือกใส่ชุดกันก่อนแล้วกันนะคะทุกคนอันนี้กันไฟเนาะรองเท้าอันนี้ดีกว่าคือส่วนใหญ่ก็จะแบบติดคำสาปนะคะทุกคนนี่ซึ่งเรียนรู้มาจากเพื่อนๆว่าติดคำสาปนี่ระวังพยายามอย่าไปใส่มันนะคะ <laughs> งั้นก็ไม่ใส่แล้วกันนะทุกคนโอเค อ่ะพวกนี้ทิ้งให้หมดเลยแล้วกันนะไม่ต้องเลือกหรอกเดี๋ยวก็รู้เองเดี๋ยวก็น่าจะเจอของที่ดีกว่านะคะอันนี้อะไรอ่ะวิอันนี้ดีกว่าทุกคน silk touch ด้วยขาดเสื้อนะคะโอเคงั้นเราอันนี้ต่อพายเรือต่อโอ้ได้แต่เสื้อ <laughs> ขาดเสื้อก็ได้แต่เสื้อเว้ยไม่อยากได้เสื้อ netherite ทุกคนโอเคครบหรือยังของเต็มตัวแล้วนะแล้วก็อันนี้ทิ้งไปทิ้งอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะยังไม่ได้เสื้อ netherite เลยค่ะโอ้ยเศร้าต่อเฮ้ยเรามีไม้ไหมเนี่ยทุกคนเราต้องลงไปตัดไม้ด้วยนะคะโอเคกางเกงไม่เอาอ่ะไม่มีขวานเลยเหรอทุกคน อยากได้ขวานอะนี่คือเราจะได้เอาขวานไปนี้ไงตัดไม้มันไม่ drop ขวานให้เราเลยเศร้าอ่ะตัดไม้ก่อนทุกคนจึ๊บมานี่ไปนรกได้เลยนะคะแต่ไม่ไปอ่ะ <laughs> ไม่ไปไม่อยากไปวิอันนี้ sharpness นี่ sharpness mending นะคะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ดีกว่า ก็พายไปพายมาก็ได้ของดีขึ้นนะคะนี่ไงวินี่ดีกว่าวิอันนี้ damage 10แต่นี่มีติดไฟว่ะว่าไงดีวะติดไฟก็ดีอ่ะฮะพกไป2อันแล้วกันนะคะ ก็นี้ทิ้งไงมือเปล่าตัดไม้นี่แหละของดีแค่ไหนก็ใช้มือเปล่าตัดไม้เนี่ยทุกคนเศร้าคือแบบเรา หวังว่ามันจะ drop พวกอันนั้นกับเราด้วยอะธนูนะคะทุกคนเพราะว่าเราก็อยากที่จะไปตีมังกรด้วยนั่นเองแต่ว่าไม่รู้ว่ามัน drop มาให้ไหมนะสิเราต้องพายไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็รู้เองโอเคพายเดินต่อดีกว่านะเอาเรือฉันหายเอ้าอันนี้ไงไปต่อจริงๆพวกแร่ emerald นี่เราทิ้งไปได้เลยนะคะทุกคนอ๋อเต็มแล้วนี่ได้เสื้อแล้วเสื้อดีเลยโอเคพร้อมไหมไปลุยมังกรกันยังใจเย็น ต้องใจเย็นนะคะทุกคน Enchant Golden Apple เต็มเลยทุกคน อ่ะพายต่อแล้วกันนะ อีกสักหน่อย โอเค ต่อเรื่อยๆ เผื่อว่าได้ของซ้ำมานะคะ นี่เลย อุ้ยอุ้ยถ้าเราจะฟาร์มพวกนี้ฟาร์มได้เนี่ย แค่แบบพายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ให้ของซ้ำเรามา เฮ้ย ถือว่าดีนะคะทุกคน ทิ้งให้หมดละ <laughs> ทิ้งให้หมดพวกนี้ อุ้ย อันนี้ดาบ โอ้ไม่เอาดีกว่า เราว่าเราควรที่จะไปนรกแล้วแหละทุกคนนะ ไปกันดีกว่า เราจะแบบเกมเร็วเลยทุกคน เกมเร็วเลยนะคะ ทิ้งเรือไว้ที่นี่แหละ <laughs> เราต้องตัดไม้อ่ะ ขี้เกียจตัดไม้ว่ะทำหน่อยแล้วกันเนาะ ตัดไม้ไว้ก่อน ทำเป็น ขวานเพชรใช่ไหม ใช่ทำขวานเพชรนะคะทุกคน แล้วก็ตัดไม้เพื่อที่จะไปลงเหมืองกันนะคะ ไม่ใช่ลงเหมืองไปอะไรนะ ไปนรกกัน นี่ทิ้งให้หมดเลยนะ ไม่ใช้แล้วนะคะ คิดว่าแค่นี้ก็น่าจะแบบเริ่มฟูมากๆแล้ว ขวานเราอยู่ไหนวะ เอ้า ทิ้งไปแล้วเหรอ เอากำ เอ้า ทิ้งขวานไปนั่นไง โอ้โห เข้าตัวหมดเลย <laughs> โอ้ย ต้องเอามาทิ้งใหม่เลยอะถ้าเราพายเรือในลาวาได้ไหมเฮ้ย น่ากลัวนะ ลองคิดสภาพ เฮ้ยหรือว่าเราจะได้ Eye of Ender มาวะ มันน่าจะให้ Eye of Ender กับเราด้วยนะ ไหนๆเราก็พายเรือแล้วเราพายเรือให้จบไปเลยดีไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันให้ Eye of Ender เรามาจริงๆใช่ไหมคะ เราก็จะได้ไป The End เลยทีเดียว แล้วเรือหายด้วย เยี่ยม พวกทองพวกนี้ไม่น่าเก็บไว้เลยนะทุกคนจริงๆอะ แต่ว่าก็เสียดายเหมือนกันนะ แต่จริงๆคือมันไม่เอาอ่ะดิ ทิ้งให้หมดดีกว่า ทิ้งหมดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก็เจอนะคะ เดี๋ยวก็เจอใหม่อ่ะ ทิ้งไปละ นี่ เอาแค่ของที่เราใช้ตอนนี้นะคะ พวกไม้อะไรก็ยังใช้อยู่นะ ไป ไม่มีอาหาร มีนี่กินอย่างเดียวเลย อ๋อ เศร้า เย้ย พายไปไหนเดียโอ้ย ของเต็มอีกแล้ว คือเราจะทิ้งของไม่สนใจอะไรแล้วนะทุกคน เอาเลยนะ คือเราแบบจะเหลือไว้แค่พวกนี้ โอเค เสียนบนจำไว้ทุกคนนะ ช่วยเราจำด้วย ไม่ต้องเลือกแล้วละมั้ง หุย เมื่อกี้ช้ำเนี่ย เมื่อกี้แรงมาก เอานั่นไง พอทิ้งก็เจอของดีอ่ะ เอ้ย นอน หุยเนี่ย อ๋อ 9.5 โอเค โอเค ของเราดีกว่านะ สุดท้ายก็ต้องมาทิ้งเหมือนเดิม <laughs> ลงไปเอาแล้วมาทิ้งเหมือนเดิมอ่ะ ตอนนี้อยากได้อาหารมากเลย เขาไม่คิดจะให้เราบ้างเลยเหรอ นี่ค่ะ ชีวิตวนลูป วนลูปจัดๆ ว่าอยากได้แล้วอ่ะ เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย เขาให้มาไหมเนี่ย เอาแล้ว ของอาหารก็ได้ค่ะ ไม่อยากกิน Enchant Golden Apple เหมือนกันนะ มันรู้สึกเปลือง อุ้ย ไม่เปลืองละ ได้มาเยอะเลย โอ้ยทุกคน ไม่ได้หรอ ขี้เกียจรอแล้วนะ อิมอร่อย อุ้ย ไอเขียว2ตัวนะคะทุกคน ปล่อยไปเถอะนะ จะบอกนะว่าคือเขาให้แต่ของแบบ ของดีๆพวกนี้กับเรามานะคะ แล้วก็อย่างอื่นแบบ ไปหาเอาเองนะจ๊ะ ธนูยังไม่ได้เลยทุกคน มีแต่ลูกธนูคืออะไรวะ เฮ้ย อะไรคือความแบบให้ลูกธนูมาแต่ว่าไม่ให้ธนูมาวะทุกคน หาเองเหรอ โอ้โห เศร้านะ นี่โดนลุมแล้วค่ะตอนนี้ ไม่น่าจะตายกับมังกรหรอกตายกับพวกนี้นี่แหละ <laughs> สมมติว่า เราพายเรือบนบกนะคะทุกคน ก็มาลอง 10 บล็อกใช่ไหมที่เขาบอกว่าเฮ้ยตกใจคิดว่า creeper ตัวใหญ่ อ่ะ 1 2 อ้าวได้เหมือนกัน ว้าย ลงเหอะ ลงเหอะจริงนะ เอา ขึ้นไปนั่งแทนทำไมล่ะอยากนั่งขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยน้องขึ้นไปนั่งแทนนะคะทุกคนขำวะนี่ น้องอยากนั่งขึ้นไปนั่งแทนเฉยเลยโอ้ยอุ้ยในทะเลค่ะทุกคน เฮ้ยทะเลแหละอุ้ย Frost Walker มี Frost Walker ด้วย สวยสิครับทุกคนจะได้แบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะมาก็คือวิธีการโอ้ยเรือฉันเอาเรือคืนมาก่อน เอ้ยขอทำเรือไว้สักแบบเยอะๆเลยนะคะกันไว้นะขี้เกียจลงละมา อ้าว เออว่ะถ้านั่งเรือมันก็ไม่ Frost Walker แล้วดิไปเลยละกันนะทุกคนเชอไม่ง้อมันละ เออเราก็ยี่โกงไปเลยเดี๋ยวนะเอาอะไรนะ Eye of Ender เจ้าวิมาทางนี้อาจจะไม่เจอทะเลก็ได้ทุกคนบินไปเลยดีไหม <laughs> มันขนาดนี้แล้วนะโอ้ย locate เลยแล้วกันง่ายดี locate ชื่อว่าอะไรแล้วอ่ะ Stronghold โอ้ก็ไกลอยู่นะ ทะเลเหรอ ว่าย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 โอ้ใจเย็นน่ะอ๋ออยู่ตรงนี้ เราผ่านมาแล้วปะก็เหมือนจะแบบอยู่ใกล้ๆที่เราอยู่นะทุกคนนะ โอเคเราเริ่มตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ถือซะว่าแบบเราแบบมาเองอ่ะ มาเองนะจริงๆอ่ะเอา Eye of Ender มาด้วยจบโอ้โหเอามาเยอะด้วย ช่างมาละไม่มืดทุกคนชิบหายแล้วไงเอาที่คุณหนูหายชิบหายจริงๆด้วย ทิ้งไปแล้วแน่เลยอะ ลงมางี้เลยเหรอคือปุยมุ้ยอะวันนี้ที่ขุดซิลทอนอะเอาทิ้งที่ขุดสุดโปรดไปทุกคนมืดมองไม่เห็นอะไรเลยใครก็ได้หาอันนี้ก่อนโอ้ยมืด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 โอ้ยมืดมืดมืดว้ายหายมืดเลยหายมืดเลย ขอนะ ขอสักอันหนึ่งขอบคุณครับไม่มีอะไรกินอ่ะกินนี่ไม่อาหารเลยแล้วกันเนอะงำเฮ้ยเฮ้ยเราต้องใช้แล้วล่ะเฮ้ยเจอจริงว่ะโอ้โห โคตร lucky เลยนะคะทุกคนมีติดไฟนะ ไปฆ่ามังกรกันดีกว่าซึ่งตอนนี้คือเราแบบมีอะไรนะลูกธนูปะ เรามีลูกธนูแต่เราไม่มีธนูเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ละลงแล้วทุกคนเฮ้ยเราทิ้งบล็อกไว้หมดแล้วปะชิบหายแล้วไงน้ำก็ไม่มี ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค เราต้องมาอันนี้ก่อนทุกคนมาทำของก่อนนะคะเราจะได้แบบ มีบล็อกไว้ขึ้นไปด้านบนนะคะขุดหินก่อนหาที่ขุดหินก่อนนะคะโอ้ตรงนี้แม่งมีอันนั้นนี่หว่านี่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 ขุดไปเลยทุกคน พร้อมนะคะพร้อมมากนี่จะได้เอาแบบหินเยอะๆนะคะเราไปฆ่ามังกรกันรู้สึกว่าดาบไฟทำอะไรมันไม่ได้ถูกไหม โอเคเพราะเราไม่มีน้ำเลยทุกคน โอ้ยนี่มันลาวานะมันไม่ใช่น้ำเว้ย เอาแล้วไงช่างมันเถอะนะ โอเคเอาขวานหาย ช่างมันแล้ว <laughs> ลมจมแน่ค่ะทุกคนแค่นั้นแหละไม่พูดเลยมากไปละเอาสิ่งก่อนเอ้าอุ้ยอุ้ยจุย จุยจุยจุย จุยจุย let's go วาย เปิดมาก็กินบล็อกเลยเว้ยโอ้โหเปิดด้วยบล็อก netherite เลยนะคะทุกคนนี่ตรงนี้ก็เป็นบล็อกที่เราใช้ได้เหมือนกันนะ ว้าวเพิ่มเสียงนิดนึง โอเค มาไอ้มังกรบ้าอยู่ไหนนั่นไงอยู่ตรงนั้นนะทุกคนไม่มีน้ำว่ะ ตกใจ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 วิ่งก่อนวิ่งก่อน <laughs> อะไรตรงไหนตอนนี้นะอุ้ยไม่มีธนูด้วยโอ้ขึ้นไปสูงเลยทุกคน มันมาโจมตีเราละเริ่มไม่กลัวมังกรแล้วทุกคน เย้ยติดอะไรวะโอเคสวยค่ะมันโจมตีเราอยู่แล้วอะไม่โดนหรอกน้องกากมากไหนต่อดีวะ ตรงนั้นแล้วกันนะคะโอ้ย Ender Pearl ไม่มีไม่กล้าปาด้วยอ่ะกลัวปาแล้วแบบตายอ่ะเพราะว่าถ้าเราไป Ender Pearl นี่มีสิทธิ์ตายสูงมากเลยนะทุกคนโอ้ยลงแบบกระโดดลงก็ไม่ได้นะคะไม่มีน้ำคือ MLG ไม่ได้เลย ต้องแบบค่อยๆลงนะคะ ชนกันเข้าไป ไอ้น้องหาเรื่องพี่หรอโอ้ไม่ถึงสักทีวะโอ้แขนสั้นอีกตายตายขออนุญาตกินนี่ก่อนโอเคสวยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บมันโกรธจัดโกรธจัดโหดักไม่ให้ลงด้วยว่ะแล้วไงอ่ะ <laughs> ลงได้ง่ายๆเลยทุกคนนี่ถึงแล้ว จึ๊บโอเคสวยโอ้โหที่ขุดรู้สึกทรมานที่ขุดตัวเองอ่ะน้องจะพังแล้วที่ไหนต่อดีวะ สูงหมดเลยอ่ะ ไม่ชอบเลย โอ้โหโอ้ยชิบหายแล้วไง โดน Enderman แบบจ้องเล่นงานแล้วค่ะทุกคนโอเคแล้วก็ถ้าเกิดเราเอาไม้ไปแปรรูปใช่ไหมคะเราก็จะได้เยอะเลย ซึ่งเราไม่มีขวาน ว่ะไม่มีขวาน ชีพหายโอ้โหอย่ามายุ่ง เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ตายแน่ ตายแน่เดี๋ยวนะ ดาบนี่ฉันอยู่ไหนอะเอ้าดาบหายเรียบร้อยดาบสุดที่รักเราหายทุกคนตายแน่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยดาบไฟอ๋อเราทิ้งไปเนาะเพราะว่ามาใช้กับมังกรไม่ได้ผลนะคะแต่ใช้กับไอตัวพวกนี้ได้โอ้ย ว้ายว้าย โอ้โหโอ้โอ้สองลูกเลยเหรอสองลูกเลยเหรอติงตรงนั้นที่เดียวปะ ฮะ ที่เดียว ที่เดียวทุกคนสู้ๆนะ ชิบหายแล้วไงชุบเฮ้ย โอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอเคตกใจตรงนั้นเหลือที่เดียวแล้วนะคะทุกคนเราก็จะ ฆ่ามังกรได้มามังกรบ้าแป๊บนึง มันจะมีตัวเผือกกันดีทุกคนดูดิ โหเสียง เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บเฮ้ยเจ็บจัดเจ็บจัด โอ้ยเนี่ยมันจะชอบดีดเราออกไปนะคะซึ่งเราต้องหาทางจัดการมันให้ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายถ้าดีดสูงกว่านั้นคือแบบตายได้เลยเนี่ยว่าเราอาจจะมีทริคก็คือการใช้เรือลงเหรอเฮ้ยมันยากไปไหมวะ หนึ่งอะเราไม่เคยลองอะลองขอไปซ้อมก่อนดิเอามันลอยแล้ว มันต้องซ้อมนะทุกคนนะ <laughs> โอเคถ้าสมมติว่าเราลองดูล่ะ โอ้ยอย่ามายุ่ง โอเคแล้วก็สมมติเราตกจากที่สูงปุ๊บ จึ๊บโอ้ยมันก็ไม่ได้มันก็เจ็บอ่ะมันเจ็บก่อนที่มันจะโดนอ่ะทุกคนแค่นั้นแหละไม่ต้องห่วงหรอกมันก็จะตายแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนไอ้มังกรเนี่ยเฮ้ยลงบ่อยเว้ย วันนี้โชคเข้าข้างจัดเจ็บไปสิเจ็บไปตายมันไม่ตายทุกคนมันจะเหลือไว้นานไงจริงด้วยมันชอบเหลือไอ้มังกรพวกเนี้ยเว้ยเราอยากลองอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ <laughs> ทุกคนมันโจมตีอ้าวรอดอีกแล้วเอ้ยชิบหายแล้วไม่รอดละออกมาก่อนเดี๋ยวรอนั่งนะคะลงไหม ลงว้ายโอ้โห เดี๋ยวต้องลงแล้วต้องลงแล้วโอ้โหสวยเลยทุกคนนี่ม่วงๆนะคะโคตรโคตรโคตรแจ๋วโอ้ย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 โดนโดนโอ้ยนิดเดียวว้าย <laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้ดิมันทำไม่ได้อ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้ตาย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 เดี๋ยวต้องรอนั่งตอนนี้จังหวัดวะเราต้องรอนั่งตอนนี้จังหวะมันมาพอดีนะคะทุกคนมา ลองดูนะ <laughs> โคตรแย่นึกอะไรดีๆออกโอ้ยโอเคโอเคโอเค โอเค โอ้ยตีไม่ได้เศร้าโอเคบ๊ายบายทุกคนเย้ ยาฮู โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะบ๊ายบาย